ครับตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณท่าน้ำแล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยขบวน หมู่เฮาจาวเวียงละกอนนะครับ นี่เป็นขบวนของ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับคอนเทนต์สำหรับปีนี้ก็จะเห็นพระนิสิตนะครับมาช่วยกันนะฮะอ่าเป็น องค์พระธาตุลำปางหลวงจำลองนะครับ อาจารย์ครับ แล้วก็มีมณฑปนะครับอ่าทั้ง บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นอ่าโคมนะครับ โคมยักษ์ นี่คือขบวน สะเปาของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับ องค์พระธาตุลำปางหลวงจำลองนะแล้วก็ มีบุษบก และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ โคมนะฮะ ล้านนา อัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีของ ชาวจังหวัดลำปางล่องสะเปาหมู่เฮาจาวเวียงละกอนหนึ่งเดียว ในโลกนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งนิสิตก็มาช่วยกันตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะฮะ ตอนนี้จะได้เวลาแล้วนะครับ ที่ขบวนสะเปาจะออกแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตบรรพชิต คฤหัสถ์ทุกรูปชั้นปีนะฮะ นี่ก็เป็นขบวนของ สมาคมศิษย์เก่ามจรนะครับ ก็ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับศิษย์เก่า ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะ ล่องสะเปาหมู่เฮาจาวเวียงละกอนมจร วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง สมาคมศิษย์เก่านะครับลำนี้นะฮะ เป็นพญานาคนะ แล้วก็มีนางนพมาศ นางนพมาศนี่น่าคุ้นๆนะ ก็มีเป็นเครื่องสักการะนะฮะ เครื่องสักการะล้านนา และนะครับอัตลักษณ์นะครับสะเปานะครับ ก็จะต้องเป็นรูปเรือแบบนี้นะฮะ ตอนนี้จะจะออก จากท่าน้ำแล้วนะครับ เวลาทุ่มครึ่งนะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ล่องสะเปาโมเฮาจาวเวียงละกอนนะครับ นี่เป็นขบวนล่องสะเปาของ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับ เป็น สะเปาลำเดียวนะครับ ที่มีองค์พระธาตุและก็มี พระนิสิต ทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์นะครับ อยู่ ในสะเปานะครับ องค์พระธาตุลำปางหลวงจำลอง และก็มีโคม ล้านนานะครับ เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ก็ไปสุดที่ ท่าวังพิลมนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะ นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาตินะฮะ หนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย ขบวนของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับ